รถบ้านฝากขายเข้ามาใหม่นะคะสำหรับคันนี้ MINI Cooper ตัว S นะคะ Countryman นะคะได้เครื่อง 1.6 เบนซินด้วย พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาหรือตามหาไว้ใช้งานนะคะคันนี้เป็นรถปี 2011 จดปี 2012 เลขไมล์ตัวรถคันนี้เพียง 125,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาในราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจดูเป็นจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดนะคะ ถ้าซื้อสดคันนี้ไม่มีแวต 7%ด้วย จบราคานี้ได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ทำช่วงล่างไปแล้วด้วยนะคะ มูลค่ากว่า 100,000 บาทเลยด้วย ใครที่ได้คันนี้ไปถือว่าโชคดีมากๆเลยด้วยนะคะ เพราะว่าเอาไปใช้งานได้ในระยะยาวได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูตัวรถนะคะ ของคันนี้รอบคันกันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะโลโก้ MINI Cooper อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านหน้าไม่เหลืองไม่ แบบว่าไม่มีน้ำเข้าเลยด้วย รถสวยมากๆ มาพร้อมแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมๆจากของมินิเลยด้วยนะคะ ใครที่สนใจหรือตามหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว All 4 ด้วย เรามาดูภายในตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ นี่ คันนี้นะคะเป็นจอ FM AM CD นะคะ มีระบบนำทางมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ คอนโซลสวยๆ เดิมๆพวงมาลัย multifunction ตัวแอร์นะคะ ควบคุมออโต้ได้เลยด้วย ใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ ภายในกว้างขวางมีซันรูฟเพดานมาให้ครบเลยด้วยนะคะ ใครที่สนใจติดต่อมานะทุกคน คันนี้ยังว่างๆอยู่นะคะ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ มีสปอยเลอร์หลังนะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวไล่ฝ้านะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวรถคันนี้เป็นท่อคู่นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านล่างมาให้อีกทั้งหมด 4 จุดเลยด้วย ไฟด้านท้ายเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ สวยมากๆเลยนะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถคันนี้ขายตามสภาพนะคะ ออกมาแบบนี้ก็รับแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าขายถูกมากๆแล้วนะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหาเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบโทรมานะ ไว้เจอกันค่ะ